โอเค ทุเรียนเนี่ยอ้วนไม่อ้วนนะครับ เดี๋ยวไปตอบให้ในช่อง Fitjunction นะ แต่ว่าวันนี้นะครับ ได้ทุเรียนมาจากคุณตัวนักเรียน Fit Transform ของเราก็เดี๋ยวผ่าให้น้องๆกินเลยดีกว่า มาลองดู วันนี้เราอยู่ที่ Warwick Run Hub นะครับศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจ ซึ่งไม่เกี่ยวกับทุเรียนนะ ปกติที่นี่เป็นสถานที่สอนออกกำลังกายนะครับ แต่ว่าเราเอาทุเรียนมาปอกกัน เพราะว่านักเรียนส่งมาให้นะครับ อ่ะ เริ่ม tutorial คือ เราต้องหั่นหัวก่อน อันนี้มันมันจะไม่ทะลุไปที่โต๊ะใช่ไหม โอเค อ่ะ หอมมาก
มันหอมมันไม่เหม็นอ่ะ
ใช่
มันไม่เหม็นนี่พี่
กลิ่นดีมากก็คือน่ากินมาก เออ
กินดีถึงแม้วิธีปอกจะไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ไม่เป็นไรค่ะมี
วิธีปอกไม่ผ่านอะไรนี่ดูเห็นไหม มันต้องพิถีพิถันต้องงัดออกมานี่นี่โอเค เห็นไหมเนี่ย
แหม
เสร็จแล้วโอเค นี่
เนื้อ
นี่
ดูอีกด้านเลยพี่ฟ้า
<laughs> อีกด้านหนึ่งเป็นอย่างนี้
ทีนี้
อืมยังไง
ก็คือเอาตรงเอาตรงนี้ออก
รอมานานแล้วค่ะ จังหวะนี้
อย่างนี้เหรอ
อันนี้ลูก
หรือจะเห็นเลือดพี่ฟ้าก่อนเพราะมือออกเลือดมือมือเลือดออก
นี่เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สวยงามถูกต้อง
เออ เฮ้ย
ถุงมือ
ลูกที่สองสำเร็จแล้ว
นี่นะครับ
มาก
เฮ้ย โอเค แล้วไง แล้วคือใช้มืออย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวเราไปรับทุเรียนจันมาแล้วให้พี่ฟ้าผ่า
ใช่ใช่แล้วก็
อืม โลก introvert ของคนชอบแกะทุเรียนนี่
เอามาให้พี่ฟ้าแกะ
โอเค
นี
นี่
่
แล้วก็ หั่นทางนี้ นี่เห็นไหม แต่ทีนี้ ไอตัวเนี้ย anatomy มันไม่เหมือนเพื่อน มันมีติ่งงอกออกมา ไม่ใช่ปัญหาครับ ดูนี่ วิธีแก้ปัญหาคือ หั่นทิ้ง นี่เห็นไหม เราก็จะได้ออกมา clean เห็นไหมครับ ผมรู้ว่าข้างในมันไม่มีเนื้อนะครับ ก็เลยหั่น อ่า โอเค ทีนี้ตรงเนี้ย วิธีดูนะครับ ดูนี่นะ วิธีดูเห็นไหมทุเรียนเนี่ยจะมีหนามนะครับ anatomy ของทุเรียนมันจะมีหนาม นั่นแหละนะครับ แล้วก็พอมันมีหนามแล้วเนี่ย เราก็ต้องหั่นนะครับ วิธีปอกคือ เราก็ต้องปอกหนามออกหมดก่อนนะ ปอกหนามออกให้หมด โอเค ทีนี้ไอตัวหนามเนี่ยทุกคนดูนะ ไอตัวหนามเนี่ยนะครับ มันก็มีประโยชน์นะ สามารถที่จะเอาไปโรยนะครับ เป็น sprinkle อาหารได้ เวลาที่เรารู้สึกว่าแต่งหน้าเค้กแล้วมันไม่อร่อยใช่ไหมอ่า เป็น crunchy ได้ความรู้สึก crunchy อร่อยอร่อยนะครับ ทีนี้ วิธีปอกก็คือ ดูนี่
ก็คือหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเนื้อ
อย่าพูดอย่างนั้นดิ พี่รู้ว่าข้างในมันมีเนื้อ แต่ว่าคือ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
อัลกอริทึมของคลิปอะเขาบอกว่าถ้าเกิดคลิปมันสั้นเกินไปอะนะ มันจะไม่มีใครดู ดังนั้นพี่ก็ต้อง
ใช่ก็เลยผ่าเลี่ยงเลี่ยงเม็ดไปเรื่อย
ผ่าเลี่ยงไปเรื่อยๆ อ่ะ หนึ่งสองสาม ชึบ เห็นไหม สวยงามนี่นะครับ เห็นไหมครับทุเรียนไร้หนามสามารถที่จะใช้มือผ่าได้แล้วจากนั้นเนี่ย ดูนะ เราก็จะสามารถที่จะแคะออกมานะครับ อีกนิดนึง คือลูกที่สามอนาโตมีมันแปลกไงพี่ก็เลยต้องใช้อะไรนะ สปิริตในการผ่าทุเรียน นี่โอเค
จริงๆตูดมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เรียบร้อย นี่เห็นไหมสวยงามไหม
นี่สวย
สวยงามนะครับปุ๊บ
โบ๊ะ
เราทำเมนูทุเรียนพิเศษ
อุ้ยเม็ดยังอ่อนอยู่เลย
เมนูทุเรียนพิเศษ
คนละดับ
ดูนะดูนะ
อันนี้ก็
อันนั้นเพราะอันนั้นมันยัง
นี่
อันนั้นคือดิบเลยอ่ะ
ทุเรียนเดี๋ยวนะนะ
ได้กินได้มันก็จะเป็นอกไก่ฉีก
กินได้
เนื้อทุเรียนแบบอกไก่ฉีก นิวกินปะ อันนี้จะเละหน่อย
สไลด์ทุเรียนนะครับทุเรียนสไลด์อร่อยมาก
นี่ก็จะแข็ง
อืมเอากินไม่ได้เลย
ก็คือวันนี้เราทำคอนเทนต์ปอกทุเรียนกันใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อวันก่อนก็ทำทุเรียนทำทุเรียนอะไรทำคลิป กินทุเรียนอ้วนไหมเออในช่อง Fitjunction แต่ตากล้องของเราไม่กินทุเรียน
อันนี้คือให้ให้แพลวกินใช่ป่ะ
ใช่ จะให้ลองชิม
อ่ะ โอเค
โอ้ใหญ่นะเนี่ย
โอ้ย อร่อยไหม
จะไปฟ้องกรมแรงงานด้วยบอกว่า อะไรนะบังคับกินทุเรียน
เออ
อันนี้เขาเต็มใจกินนะ อร่อยไหม
เออมันก็โอเค
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่า จริงปะเนี่ย
อืมมันก็หวานหวานดี
อุ้ยครั้งแรกในชีวิตสำเร็จ
แล้ว น้ำตาดูไหลนะ
ดีปะ อีกเม็ดปะ
ก็พอละ <laughs> มันก็เออมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้กลิ่นมันไม่ได้แรงมันก็เลยแบบโอเคปกติที่มันจะแบบกลิ่นแรงๆเหม็นๆอะไรเงี้ย
อืม อันนี้อันนี้หอมอร่อย
อืมก็โอเคโอเคค่ะโอเค
หวานกำลังดี อ่า